Okay.
เมื่อชายหนุ่มที่กำลังร้อนเงินอาสาทดสอบระบบเกม AR รุ่นใหม่ของบริษัทลึกลับที่สามารถเชื่อมต่อกับสมองและสร้างความกลัวส่วนบุคคลขึ้นมาได้ทำให้ผู้เล่นต้องเผชิญกับชะตากรรมสยองภายในจิตใจของตัวเองวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง Playtest หนึ่งในซีรีส์สุดหลอนของ Black Mirror เป็นหนังปี 2016 เตรียมใจไว้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่หนุ่มนามว่าคูเปอร์ออกเดินทางแต่เช้าเพื่อไปเที่ยวพักร้อนระหว่างอยู่บนรถแม่พยายามที่จะติดต่อเขาแต่ชายหนุ่มตัดสายทิ้งและส่งข้อความกลับว่าตนติดงานด่วนยังไม่สะดวกคุยตอนนี้จากนั้นเขาโดยสารด้วยเครื่องบินเพื่อไปเที่ยวต่างประเทศที่ list ไว้บนเครื่องก็ฆ่าเวลาด้วยการเปิดหนังดูและสนุกสนานไปกับการเล่นเกมจากนั้นภาพก็ตัดได้เห็นว่าคูเปอร์ได้เดินทางไป backpack ไปทั่วโลกทั้งออสเตรเลียไทยอินเดียเลขหลายเมืองใหญ่ๆในยุโรปเพื่อซึมซับวัฒนธรรมต่างๆให้มากที่สุดกระทั่งเขามาถึงเมืองลอนดอนและที่นี่นี่เองที่คูเปอร์ตัดสินใจว่าตนต้องทำอะไรมากกว่าแค่เที่ยวชมสถานที่ต่างๆเลยใช้แอปหาคู่เพื่อหาเพื่อนคลายเหงากระทั่ง match ไปเจอหญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซอนยาทั้งสองพูดคุยอย่างถูกคอดื่มจนเมาไม้และสุดท้ายก็จบลงบนเตียงนอน เช้าของอีกวันทั้งคู่ที่เพิ่งผ่านสมรภูมิรักมาหมาดๆก็ได้นอนพูดคุยเพื่อทำความรู้จักกันมากขึ้นกระทั่งแม่ของคูเปอร์โทรมาและชายหนุ่มก็ไม่รับสายอีกตามเคยจึงได้รู้ว่าแม่พยายามติดต่อเขามาสักพักแต่ลูกชายกลับไม่ยอมรับสายเลยสักครั้งชี้ให้เห็นว่าทั้งคู่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์จนเกิดรอยร้าวขึ้นมาและคูเปอร์ก็แทบไม่อยากเจอหน้าเธออีก แล้วระหว่างที่ซอนย่าเข้าครัวเตรียมอาหารแม่ของคูเปอร์ก็โทรมาอีกครั้งหญิงสาวจึงบอกให้เขารับสายเสียทีเพราะคูเปอร์ควรทำในสิ่งที่ถูกต้องในฐานะลูกที่ดีแต่ชายหนุ่มกลับไม่แยแสเหมือนเดิมเขาอธิบายให้ซอนย่าฟังว่าตนอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันกับแม่ซึ่งก่อนหน้านี้เขาต้องดูแลพ่อที่ป่วยอัลไซเมอร์แต่ปัจจุบันเขาได้ตายไปแล้วและเมื่อต้องอยู่กับแม่สองคนจึงไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีจึงไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีเนื่องจากเขาไม่ได้สนิทกับเธอเท่ากับพ่อนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงหนีออกมาซอนย่ากล่าวเสียใจกับการตายของพ่อแต่จะขอให้เขาแยกแยะให้ถูกต้องและโน้มน้าวให้คูเปอร์รับสายของเธอ ต่อมาชายหนุ่มออกมาซื้อของข้างนอกแล้วพบว่าบัญชีธนาคารของเขาถูกถอนเงินจนหมดชายหนุ่มงุนงงอย่างมากและไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นความซวยคือเขาไม่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับและไม่มีแม้แต่จะซื้อของกินเลยด้วยซ้ำคูเปอร์เลยตัดสินใจจะโทรขอความช่วยเหลือจากแม่แต่สุดท้ายก็ไม่กล้าเป็นฝ่ายโทรไปเขาจึงกลับไปหาซอนย่าเพื่อเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นและใช้แอปในโทรศัพท์เพื่อหางานพิเศษทำมีงานหนึ่งที่ให้ค่าตอบแทนสูงมากเป็นงานของบริษัทไซโตเกมูซึ่งซอนย่ารู้จักดีเพราะเธอเคยเขียนถึงในบล็อกของตัวเองหญิงสาวจึงอธิบายเพิ่มเติมว่าพวกเขาคือทีมงานทำเกม RPG แนวสยองขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดนำทีมโดยโซไซโตเจ้าของบริษัทที่กำลังทุ่มทุนทำโปรเจกต์ใหม่ ซึ่งตอนนี้มันถูกปิดเป็นความลับและกำลังหาอาสาสมัครหน้าใหม่มาเข้าร่วมแลกกับเงินหลายร้อยดอลลาร์ด้วยค่าตอบแทนที่เย้ายวนคูเปอร์จึงตัดสินใจที่จะทำโดยให้ซอนย่าพาไปที่บริษัทไซโตเกมุในเวลาต่อมาเผยให้เห็นปราสาทใหญ่ยักษ์ที่สมเป็นผู้นำเบอร์ต้นๆที่นั่นคูเปอร์ได้พบกับเคทีพนักงานที่มาพาเขาไปยังห้องรับรองส่วนตัวระหว่างทางปรากฏพนักงานหลายคนที่กำลังทุ่มเทไปกับการพัฒนาเกมและเมื่อคูเปอร์ถึงห้องเคที่ก็ให้เขาเซ็นแบบฟอร์ม NDA หรือก็คือเอกสารรับรองว่าจะไม่เปิดเผยความลับของที่นี่ก่อนอธิบายว่าโปรเจกต์นี้จะมีการทดลองทางการแพทย์มาเกี่ยวข้องแต่เธอรับประกันว่าไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอนขณะเดียวกันเคที่สังเกตเห็นว่าเอกสารบางหน้าหายไปเธอจึงเดินออกจากห้องคูเปอร์ก็เลยฉวยโอกาสนี้รีบถ่ายรูปอุปกรณ์เกมที่เธอวางไว้บนโต๊ะและเมื่อเคที่กลับมาชายหนุ่มก็ทำทีเป็นนั่งอยู่ที่เดิมจากนั้นชายหนุ่มก็เซ็นยอมรับเอกสารแบบลวกๆเพราะขี้เกียจมานั่งอ่านอะไรที่ยาวเหยียดแล้วเคที่ก็เริ่มเตรียมตัวให้คูเปอร์ด้วยเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มารัดรอบศีรษะและติดปุ่มเล็กๆที่หลังคอก่อนอธิบายให้ฟังว่านี่คือเกมระบบ AR ที่ประสานโลกจริงเข้ากับองค์ประกอบดิจิทัลเช่นภาพเสียงหรือกราฟิก3มิติที่ทำให้ผู้เล่นมองเห็นวัตถุเสมือนจริงซ้อนทับอยู่ในสภาพแวดล้อมบนโลกและโต้ตอบกับมันได้จากนั้นในขณะที่จะตั้งค่าอุปกรณ์เพื่อดาวน์โหลดข้อมูลในสมองคูเปอร์จู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นและเป็นแม่อีกแล้วที่โทรมาเธอจึงปิดโทรศัพท์ของชายหนุ่มและทำการตั้งค่าให้เสร็จสิ้นคูเปอร์ได้ลองใช้เครื่องเล่นเกมตีตัวตุนแบบใหม่กับตัวการ์ตูน3มิติเคที่บอกว่ามันเหมือนกับการสร้างชั้นความเป็นจริงหลายชั้นคล้ายกับภาพฉายทางสมองซึ่งมีเพียงเขาคนเดียวที่มองเห็นคูเปอร์รู้สึกตื่นเต้นอย่างมากเพราะแฟนเกมตัวยงอย่างเขาไม่เคยเล่นอะไรที่สมจริงแบบนี้มาก่อนเคที่บอกว่านี่คือการสาธิตเท่านั้นและเขาจะต้องทดสอบเกมตัวเต็มที่กำลังพัฒนา หลังจากนั้นเธอก็พาคูเปอร์ไปพบกับโซไซโตทั้งสองทำความรู้จักกันครู่หนึ่งไซโตกล่าวว่าก็ชอบสร้างเกมแนวสยองขวัญที่ทำให้ผู้เล่นตื่นเต้นตกใจด้วยเกมนี้จะใช้ระบบ AI ค้นหาวิธีที่ทำให้ผู้เล่นหวาดกลัวให้ได้โดยดึงความกลัวนั้นออกมาจากจิตใจของพวกเขาเพื่อให้ผู้เล่นปลดล็อกและก้าวข้ามมันไปคูเปอร์ดีใจที่ได้ยินเขาตื่นเต้นอย่างมากที่ตัวเองคือหนึ่งในกลุ่มคนที่ได้ test เกมในช่วงทดสอบและเมื่อทั้งคู่เห็นว่าคูเปอร์พร้อมแล้วเคที่ก็เปิดระบบเกมทันที จากนั้นก็ถูกพาไปยังบ้านหลังหนึ่งที่เคยถูกใช้ในเกมสยองขวัญที่ประสบความสำเร็จเกมหนึ่งของบริษัทนั่นก็คือ Herex Shadow เคที่บอกว่าบ้านหลังนี้คือต้นแบบของบ้านในเกมมีการคัดลอกแผนผังและสแกนพื้นผิวเพื่ออัปโหลดเข้าไปสร้างฉากจำลองก่อนอธิบายกติกาที่คูเปอร์ต้องพิชิตเกมนี้โดยเป้าหมายนั้นแสนง่ายดายคูเปอร์ต้องใช้เวลาค้างคืนที่นี่ตามลำพังและดูว่าเขาจะทนได้นานแค่ไหนก่อนที่จะกลัวจะเล่นต่อไม่ได้ในขณะที่เธอกับไซโตะจะเฝ้าดูเขาผ่านกล้องวิดีโอ คอยบันทึกปฏิกิริยาตอบสนองและสื่อสารผ่านหูฟังด้วยอุปกรณ์ที่ติดไว้ที่คอของคูเปอร์ถูกออกแบบมาเพื่ออ่านความทรงจำและประเมินว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คูเปอร์กลัวที่สุดเคที่เตือนว่าสิ่งที่เขาจะเห็นหลังจากนี้มันไม่สามารถทำร้ายเขาได้เพราะมันเป็นแค่ภาพและเสียงจำลองเท่านั้นเหมือนกับเกมตัวตุ่นที่เขาเพิ่งเล่นไปก่อนหน้านี้และหากสถานการณ์รุนแรงเกินไปทางบริษัทก็จะปิดระบบให้เพียงแค่พูดคำว่าหยุดเกมก็จะจบลงในทันที หลังเคที่กลับออกไปคูเปอร์ก็เดินสำรวจไปทั่วบ้านเขารู้สึกชอบใจเพราะคิดว่ามันเป็นงานที่ได้เงินง่ายมากโดยระหว่างนี้เคที่คอยพูดคุยเพื่อคลายความกังวลให้กับเขาและคูเปอร์ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขาลืมโทรศัพท์ไว้ข้างนอกแถมที่นี่ก็ไม่มีทีวีให้ดูด้วยมันจะเป็นความน่าเบื่อสำหรับชายที่ติดโซเชียลอย่างเขาแต่เคที่บอกก็มันคือทฤษฎีหลักของการเห็นผีเพราะสมองจะเริ่มหลอนเมื่อถูกกระตุ้นน้อยลงยิ่งปราศจากสิ่งรบกวนมากเท่าใดก็จะยิ่งมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นแต่แล้วความเบื่อก็อยู่กับคูเปอร์แค่เดียวเดียวเพราะระบบเริ่มแสดงสิ่งต่างๆออกมาอย่างแรกคือมีแมงมุมตัวใหญ่ยักษ์อยู่บนพื้นคูเปอร์ที่เกลียดมันเป็นทุนเดิมจึงไล่เหยียบวังให้ตายคาเท้าแต่แล้วมันก็หายไปในขณะที่เขาเหยียบเต็มแรงแสดงให้เห็นว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพจำลองที่สมจริงความน่ากลัวต่อมาคือคูเปอร์สังเกตเห็นแสงสว่างในภาพวาดซึ่งเป็นภาพของบ้านที่เขาอาศัยอยู่ในตอนนี้ต่างจากตอนแรกที่มืดสนิทแล้วก็มีชายคนหนึ่งอยู่ในหน้าต่างบ้านนั้นแต่เมื่อแสงสว่างดับลงชายคนนั้นก็มายืนอยู่ในห้องเดียวกับคูเปอร์ทำเอาชายหนุ่มตกใจอย่างมากแต่ก็รู้สึกสนุกและตื่นเต้นไปในคราวเดียวกันเมื่อเคที่ถามว่าเขาเห็นอะไรอีกฝ่ายก็บอกว่าตัวละครในเกมคนนี้มีหน้าตาเหมือนชายที่ชื่อปีเตอร์ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่ชอบรังแกเขาที่โรงเรียนเคที่จึงเดาได้ว่าเกมคงกำลังเจาะลึกเข้าไปในความทรงจำของคูเปอร์และขุดค้นอดีตที่เขากลัวขึ้นมาสร้างภาพจำลองจากนั้นคูเปอร์ก็ไปหาเครื่องดื่มในห้องเก็บไวน์แล้วก็พูดพล่ามกับเคที่ไปเรื่อยอีกฝ่ายก็เลยบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่เขาจะพูดมากขึ้นเพราะคนส่วนใหญ่ที่กลัวมักจะพูดไปเรื่อยเพื่อสร้างความผ่อนคลายเหมือนกับการที่เราเปิดทีวีทิ้งไว้ตอนดึกๆเพราะเสี่ยงจะทำให้รู้สึกอ้างว้างน้อยลงแล้วขณะที่คูเปอร์กำลังสบายใจไปกับการหาของกินสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็ปรากฏตัวขึ้นเมื่อแมงมุมขนาดมหึมาที่มีใบหน้าของปีเตอร์บุกเข้ามาในห้องและยืนอยู่ต่อหน้าเขาทำให้คูเปอร์ตกใจสุดขีดไปชั่วขณะแต่เมื่อนึกได้ว่ามันคือภาพจำลองเขาก็เลิกหวาดกลัวและหัวเราะกับเคที่เพราะรู้ดีว่ามันคือสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเองแต่แล้วเมื่อสัญญาณของเคที่ขาดหายคูเปอร์ก็กลับมากังวลอีกครั้งฉับพลันเสียงเคาะประตูได้ดังขึ้นคูเปอร์ที่คิดว่าทีมงานน่าจะเข้ามาซ่อมหูฟังจึงผลีผางเปิดประตูออกไปดูก่อนพบสัญญามายืนอยู่เบื้องหน้าที่พยายามเตือนให้หนีไปพวกเขากำลังตกอยู่ในอันตรายที่แรกคูเปอร์คิดว่าเธอคือภาพจำลองแต่เมื่อมือสัมผัสตัวดูเขาก็พบว่าเธอคือซอนย่าตัวจริงหญิงสาวไม่พูดพร่ำทำเพลงเธอบอกว่าบริษัทเกมนี้เป็นคนถอนเงินจากบัญชีธนาคารของเขาจนหมดเกลี้ยงและไซโตะถูกถอนสิทธิบัตรจากโปรเจกต์ปัจจุบันไปนานแล้วเนื่องจากมันอันตรายกับผู้เล่นเกินไป ทว่าคูเปอร์ไม่เชื่อและคิดว่าทีมงานน่าจะส่งเธอมาเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับเกมนี้และเพื่อทำให้เขาแยกไม่ออกระหว่างตัวจริงกับภาพจำลองซอนย่าจึงหัวเสียและพูดต่อว่าเมื่อปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยวหายตัวไป5คนและทุกคนล้วนสมัครแอปหางานเช่นเดียวกับเขาแต่คูเปอร์ไม่เชื่ออยู่ดีและยังคิดว่าซอนย่าเป็นหมากตัวหนึ่งที่บริษัทเกมส่งมาก่อนถามกลับว่างั้นเธอรู้ที่อยู่ของเขาได้ยังไงหญิงสาวก็ได้บอกว่าตนแกะรอยจากสัญญาณ GPS ในโทรศัพท์ของเขาคูเปอร์หัวเราะและบอกก็มือถือก็ถูกยึดแถมอยู่ในตึกที่ห่างจากบ้านหลังนี้เป็นไมล์ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะมายืนอยู่ตรงนี้หากไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเกมเลยซอนย่าที่ได้ยินเช่นนั้นจึงเริ่มเปลี่ยนท่าทีออกมาเธอหยิบมีดและเดินตรงไปที่เขาก่อนสารภาพว่าตัวเองแอบเอาบัตรเครดิตของคูเปอร์ไปถอนเงินออกจนหมดในตอนที่เขาหลับและแกล้งพูดถึงงานนี้ให้ฟังเพื่อให้เขาสนใจที่จะมาที่นี่อีกฝ่ายที่เริ่มรู้สึกไม่ตลกจึงบอกให้เธอหยุดได้แล้วฉับพลันแมงมุมปีเตอร์ก็โผล่หน้าออกมาซอนย่าจึงฉวยโอกาสนี้เอามีดแทงหลังของเขาเป็นผลให้เกิดการต่อสู้กันขึ้นคนหนึ่งต้องการเอาชีวิตรอดส่วนอีกคนต้องการฆ่าให้ตายแต่สุดท้ายเมื่อคูเปอร์ดึงผมของเธอจึงเผยให้เห็นว่าเป็นร่างจำลองของซอนย่าที่ตอนนี้ได้คืนสภาพเป็น entity ตัวหนึ่งชายหนุ่มที่เห็นเช่นนั้นจึงดึงหัวมันมาปักเข้ากับมีดบนตัวเขาก่อนจะกรีดร้องออกมาด้วยความตื่นตระหนกพร้อมๆกับความเจ็บปวดที่เริ่มจางหายไปปรากฏว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่สถานการณ์จำลองเท่านั้นเวลาเดียวกันสัญญาณของเคที่ก็กลับมาคูเปอร์ที่รู้สึกว่ามันสมจริงเกินไปเพราะเขารู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังจะตายจริงๆทั้งที่ก่อนเริ่มเกมเคที่สัญญาแล้วว่าร่างจำลองในเกมจะไม่สามารถทำร้ายเขาได้คูเปอร์จึงขอยุติเกมแต่เพียงเท่านี้อีกฝ่ายพยายามโน้มน้าวให้เล่นต่อและบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คูเปอร์จะรับรู้ความรู้สึกทางกายเว้นเสียแต่ว่าโครงข่ายประสาทเทียมอาจจะเลียนแบบความรู้สึกทางกายภาพได้สำเร็จแต่เคที่ก็ยืนยันว่ามันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนสุดท้ายคูเปอร์ก็ไม่เอาด้วยอยู่ดีและยืนยันที่จะจบเกมแค่นี้เคที่จึงบอกให้เขาเดินไปยังจุดเชื่อมต่อสัญญาณที่ชั้นบนและเมื่อเขาเดินไปหยุดอยู่หน้าห้องก็เกิดกลัวขึ้นมาว่าจะมีอะไรรออยู่หลังประตูเพราะสิ่งที่เขาไม่อยากเจอมากที่สุดก็คือแม่คูเปอร์รวบรวมความกล้าอยู่พักหนึ่งจนสุดท้ายก็ยอมเปิดเข้าไปและพบเป็นความว่างเปล่าก็ถามเคที่ว่าจุดเชื่อมต่อสัญญาณอยู่ไหนทว่าอีกฝ่ายหัวเราะและบอกก็ไม่มีเธอแค่หลอกให้เขาเดินขึ้นมาเพื่อทดลองว่าในยามที่มนุษย์หวาดกลัวที่สุดเขาจะทำตามคำสั่งโดยไม่ต้องตั้งคำถามได้หรือไม่และคูเปอร์ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามันทำได้จริงก่อนที่เคที่จะเริ่มตั้งคำถามหลายข้อกับเขาทั้งรูปร่างหน้าตาของแม่สถานที่เกิดของคูเปอร์รวมไปถึงความชอบส่วนตัวแต่ชายหนุ่มกลับตอบไม่ได้เลยสักข้อจึงตระหนักว่าตัวเองกำลังสูญเสียความทรงจำเขาโวยวายอย่างบ้าคลั่งและกล่าวโทษว่าเคที่ลบความทรงจำเข้าไปทว่าอีกฝ่ายบอกก็ไม่ใช่และระบบเพียงแค่ป้อนข้อมูลทับต่างหากเธอขอให้คูเปอร์ลองไปส่องกระจกดูพร้อมกับถามว่าเขาจำตัวเองได้ไหม และเมื่อชายหนุ่มเริ่มจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใคร เคที่ก็บอกว่าอีกเดียวเดียวเขาก็จะกลายเป็นคนที่จำอะไรไม่ได้เลย เช่นเดียวกับพ่อของคูเปอร์ หรือก็คือลงเอยด้วยการป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ ก่อนเตือนให้เขาโทรหาแม่ เพราะเขาน่าจะเหลือเธอเป็นที่พึ่งสุดท้าย คูเปอร์ที่ไม่อยากได้ยินอีกแล้ว จึงถอดหูฟังออกในทันที ปรากฏว่าเสียงของเคที่ยังคงพูดต่อไปแท้ที่จริงแล้วมันคือเสียงสังเคราะห์และสัญญาณที่ขาดหายไปตอนแรกไม่ได้กลับคืนมา แต่เป็นเสียงจำลองที่สร้างขึ้นจากตัวคูเปอร์เอง โดยเสียงนั้นยังคงพูดต่อไป กล่าวโทษว่าเขาเป็นลูกอกตัญญูที่ทอดทิ้งแม่ จนสุดท้ายชายหนุ่มก็เริ่มเสียสติ และเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง แต่วินาทีเดียวกันนั้น เคที่ก็ปรากฏตัวพร้อมเจ้าหน้าที่ของเกม และช่วยเหลือเขาจนรอดตายอย่างหวุดหวิดแต่สุดท้ายคูเปอร์ก็ดูเหมือนจะสูญเสียความทรงจำจริงๆ เพราะก็จำไม่ได้ว่าเคที่และไซโตะเป็นใครหญิงสาวที่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบเชื่อมต่อสัญญาณเพื่อทำการปิดระบบ แต่ประเด็นคือจะหยุดมันไม่ได้ เนื่องจากมีการเจาะลงไปหาข้อมูลเหมือนกับรากต้นไม้ มันขุดลึกกว่าที่ควรชอนไชในสมองและยึดกินพื้นที่ทั้งหมด เมื่อไซโตะเห็นว่าเขาหมดประโยชน์แล้วจึงให้คนมาพาตัวออกไป ฉับพลันคูเปอร์ก็ฟื้นคืนสติขึ้นมา และพบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่เริ่มเล่นเกมตอนแรกขณะเคที่ถอดระบบออกเพื่อปลดปล่อยเขาก่อนแจ้งผลการทดสอบว่าเขาเล่นเกมนี้ยังไม่ถึง1วิเลยด้วยซ้ำชี้ให้เห็นว่าการทดลองรุนแรงกว่าที่คิดไซโตะกล่าวขอโทษอย่างจริงใจ พร้อมกับจ่ายเงินค่าจ้างตามตกลง ซึ่งทำให้คูเปอร์มีเงินมากพอที่จะบินกลับอเมริกา สุดท้ายเขาก็กลับมายังจุดเริ่มต้นนั่นก็คือบ้านของแม่ที่จากไปในตอนแรก ตอนนี้เขารวบรวมความกล้าที่จะสู้หน้าเธอได้แล้ว เพราะความรู้สึกที่เหมือนนึงผ่านความเป็นความตายมาได้หล่อหลอมให้เขามีความกล้ามากขึ้น และเมื่อคูเปอร์เข้าไปในบ้าน ก็พบว่าแม่กำลังร้องไห้ เมื่อก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอก็เดินเข้ามาหาและบอกว่าตัวเองต้องโทรหาคูเปอร์ เธอต้องรู้ให้ได้ว่าเขาอยู่ที่ไหนและเป็นตายร้ายดียังไง อีกฝ่ายสับสนกับสิ่งที่แม่ทำเพราะเขายืนอยู่ตรงนี้แต่พูดเท่าไหร่ก็ดูเหมือนเธอไม่ได้ยิน ก่อนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเริ่มกดหมายเลข แล้วภาพก็เผยย้อนกลับไปให้เห็นในตอนที่คูเปอร์นั่งอยู่ในห้องสีขาวกับเคซี่ตอนที่เขาสมัครใจเข้ามารับการทดสอบเกมในตอนแรกโดยระหว่างที่เคที่กำลังทดสอบระบบอยู่นั้นแม่ได้โทรเข้ามาขัดจังหวะขณะที่กำลังดาวน์โหลดข้อมูลพอดีทำให้รบกวนสัญญาณอย่างรุนแรงจนแถบค่าศีรษะของคูเปอร์ทำงานผิดพลาดซึ่งส่งผลร้ายต่อสัญญาณที่เกมส่งไปยังสมองของเขาโดยพื้นฐานเลวมันกระตุ้นการทำงานของเซลล์ประสาททั้งหมดและจึงปิดการทำงานลงแต่พอมีสัญญาณแทรกซ้อนเข้ามามันจึงเปลี่ยนเป็นสร้างความเสียหายแทนทำให้ทุกช่องว่างระหว่างเซลล์ประสาทเกิดการประทุเป็นผลให้เขาตายขาดที่ในทันทีเคที่โทษตัวเองเธอคิดจะปิดโทรศัพท์มือถือดีแล้วแท้ๆแต่ว่าคาดเดาว่าตอนที่จะเดินออกไปเอาเอกสารข้างนอกคูเปอร์น่าจะทำบางอย่างกับโทรศัพท์ของเขาไซโตะขอให้เธอจดบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นและรับรองว่าพวกเขาจะดำเนินการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยเคที่จดบันทึกในคอมพิวเตอร์ว่าคูเปอร์เล่นเกมได้นาน 0.04 วินาทีและในช่วงเวลาสุดท้ายนั้นเขาก็กรีดร้องคำว่าแม่ออกมา จากนั้นก็บรรจุร่างคูเปอร์ในถุงเก็บศพก่อนจะปิดผนึกและนำไปกำจัดร่องรอย แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง Playtest หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าหนึ่งในบททดสอบทางใจที่ดีที่สุดคือการเผชิญหน้ากับความกลัวหัวใจหลักของเทคโนโลยีในตอนนี้คือการดึงสิ่งที่อยู่ในหัวออกมาสร้างเป็นภาพจำลองดังนั้นความกลัวไม่ได้มาจากภายนอกเพราะหนังได้แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ทูตผีปีศาจแต่อย่างใดแต่คือความทรงจำและปมในจิตใจของเราเอง ต่อมาคือการหนีปัญหา คูเปอร์พยายามเดินทางรอบโลกเพื่อหนีจากความจริงที่ว่าพ่อก็เสียชีวิตด้วยโรคอัลไซเมอร์และเพื่อหนีความอึดอัดจากการเผชิญหน้ากับแม่แต่สุดท้ายเทคโนโลยีกลับขุดเอาความกลัวที่จะสูญเสียความทรงจำและความรู้สึกผิดที่มีต่อแม่มาทรมานคูเปอร์จนเสียสติดังนั้นอย่าผลัดวันประกันพรุ่งกับความสัมพันธ์แกมเรื่องที่เศร้าที่สุดคือคูเปอร์ตายเพราะสัญญาณโทรศัพท์จากแม่ที่เข้าไปรบกวนระบบขณะดาวน์โหลดข้อมูลนี่คือสายที่เขาไม่อยากรับมาตลอดมันเป็นตลกร้ายที่บอกว่าการหนีปัญหาครอบครัวหรือความรู้สึกผิดสุดท้ายก็ได้ย้อนกลับมาทำร้ายเราในจังหวะที่เลวร้ายที่สุด อีกทั้งคูเปอร์ยังมักง่ายยอมเซ็นเอกสารยาวเหยียดโดยไม่อ่านเพียงเพราะต้องการเงินและประสบการณ์ตื่นเต้นสะท้อนถึงพวกเราเองในปัจจุบันที่กดยอมรับ Term and Condition หรือก็คือเอกสารข้อกำหนดและเงื่อนไขที่เราพบเจอบ่อยครั้งในชีวิตประจำวันโดยไม่ได้รู้เลยว่ากำลังมอบสิทธิ์ในชีวิตหรือข้อมูลอะไรให้เขาไปบ้างดังนั้นเมื่อเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาบริษัทก็เลือกที่จะกำจัดศพและเก็บกวาดหลักฐานมากกว่าจะแสดงความรับผิดชอบอย่างจริงใจ ต่อมาคือเรื่องความกลัวที่แท้จริงคือการสูญเสียตัวตนการที่คูเปอร์ลืมชื่อตัวเองและถามว่าแม่คือใครคือภาพสะท้อนความกลัวต่อโรคอัลไซเมอร์หนังเตือนให้เราเห็นคุณค่าของสติและความทรงจำซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่ยืนยันการมีอยู่ของเราจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเกมผีสิงแต่มันคือโศกนาฏกรรมของชายที่พยายามหนีความเศร้าด้วยเทคโนโลยีแต่กลับถูกมันขยายความเศร้าเสียเองจนทำลายชีวิตในชั่วพริบตาชี้ให้เห็นว่าความก้าวหน้าล้วนมีความเสี่ยงในขณะที่พวกเรากำลังเข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยีไม่ได้อยู่แค่บนหน้าจอเท่านั้นแต่ยังฝังอยู่ในหัวเราอีกด้วยดังนั้นการเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆได้ขาดความระวังหรือขาดการตรวจสอบก็อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ Playtest ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 8 เต็ม 10 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 87% หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ